สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะมาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของเมื่อวานเนาะของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบแปด แอนให้วิ่งรูดที่ แปด สาม หก นะคะ เน้นไปที่ แปด ผลในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจ หก หนึ่ง อ่า หก สาม ศูนย์ ล่าง ห้า แปด นะคะ สามศูนย์ นะคะ วิ่งรูดที่ สาม มา อ่า ตัวเจาะ สามศูนย์ มานะคะ ส่วนล่าง ห้า แปด นะคะ วิ่งรูดที่ แปด ก็มานะคะในรอบพิเศษเนาะ สี่สี่สอง ล่าง ศูนย์ศูนย์ อันนี้แอดหลุดไปนะคะ ในรอบปกติ หนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ หนึ่งเก้า มาอีกแล้ว หนึ่งเก้า มาสอง อ่า บนล่างเลยของวันก่อนมาสองหน่อยเนาะ ในรอบ วี ไอ พี นะคะ สี่สามหก อ่ะ สี่หกสาม ล่าง สองเจ็ด นะคะ อ่า วิน หกสาม มา แล้วก็ตัวที่แอดจับคู่นะคะ พี่ๆจ๋า อ่า แนวทางของแอดก็วันนี้ก็มาในสองนอยนะคะ ในรอบเฉพาะกิจแล้วก็ในรอบ วี ไอ พี นะคะ อ่า ยังไงฝากตามต่อแล้วกันเนาะพี่ๆจ๋า อ่า สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครชอบค่อยตามเด้อ ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ อ่า ตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ พี่ๆจ๋า เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเอาไว้สำหรับท่านที่มารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วกันนะคะ อาจะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆเนาะ ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ อ่ะมาดูกันว่าตัวเด่นในวันนี้มีตัวไหนกันบ้างนะคะ เด่นวิ่งรูดของแอดนะคะ วันนี้ให้เด่นไปที่ศูนย์ สาม สองนะคะ หรือจะจับชุดวินในนี้เนาะ ตัวที่แอดเน้นก็คือศูนย์นะคะ พี่ๆจ๋าอ่าลุ้นได้สี่หน่อยนะคะ ทีนี้มาดูตัวเด่นแต่ละตัว ตัวที่แอดคัดออกมาให้นะคะสำหรับศูนย์นั้นแอดให้ไปที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ตัวเด่นที่แอดให้ไปอย่าลืมนะ สายเบิ้ลวันนี้คำนวณออกมาศูนย์ศูนย์ก็มีนะ ไม่แน่ไม่นอนนะ มาแล้วมาอีกได้ ส่วนสามนะคะ แอดให้ไปที่สามแปด สามเก้า นะคะ สอง สองศูนย์ สองหนึ่งนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวดูตัวที่แอดเน้นกันนะคะสำหรับใน เด่นที่ศูนย์นะคะแอดเน้นไปที่ศูนย์หกหรือศูนย์เก้าเนาะ ใครไม่ชอบหกนะคะกลับหัวเป็นเก้า สำหรับเด่นที่สาม นะคะ สองศูนย์นะคะ อ่ะแนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะพี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะแอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้ เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ